สวัสดีครับ วันนี้นะบีหรุซังก็ลงครัวอีกแล้วนะ วันนี้บีหรุซังจะมีเมนูอะไรมานั่นเหรอ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ไม่กะว่าทำวันนี้หรอก แต่ว่าตอนเย็นนี้เพิ่งไปอ่านเจอในเว็บพันทิปนะ มีคนเขาโพสต์ลงว่ากุ้งผัดพริกสดนะบีหรุซังก็เออมันน่ากินดีฮะ ก็จะเอามาทำบ้าง แต่เนื่องจากเครื่องปรุงของบีหรุซังกับเขาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะ เขาใช้เป็นกุ้งผัดพริกสดใช่ไหมแต่บีหรุซังมีเนื้อสดอยู่ ก็เลยอ่ะงั้น เนื้อผัดพริกสดแล้วกัน อ่ะแต่พริกสดมันก็ไม่มีอีกอะทำไงดีอะ ในตู้เย็นมันเหลือแต่แต่เขาเรียกอะไรพริกแดงอะ พริกอย่างเงี้ย มันก็สดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็นานละมันก็ไม่ได้สดมากก็นะเอาของเหลือๆมาทำกินจากกุ้งผัดพริกสดนะก็จะกลายเป็น เนื้อผัดพริกไม่สดเนื้อผัดพริกแดงแทนเครื่องปรุงก็คล้ายๆกันนั่นแหละก็จะมีนี่เลยมี พริกไม่สดนะพริกนานๆแล้วล่ะแล้วก็มีกระเทียมนะเดี๋ยวกระเทียมเดี๋ยวบีบเอาหลายๆอันนะ ส่วนที่ใส่เพิ่มเติมมาก็คือมีเห็ดด้วยเห็ดอันนี้คล้ายๆเห็ดฟางนะที่ใส่เห็ดเพราะว่าเห็ดมันเหลือแล้วก็มันนานแล้วกลัวกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะเน่าก่อน แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่งมีเนื้อเนื้อสด เนื้อสดนี้ก็ไม่ค่อยสดเหมือนกันแหละจริงๆคือมันก็ไม่มีอะไรสดเลยแหละเพราะว่าซื้อมัน สามสี่ วันละเดี๋ยวมันจะเน่าก็เลยรีบๆทำซะ อ่ะขั้นแรกเลยแล้วก็นี่เลยจุดเตาเหมือนเดิมระหว่างนี้รอเตาร้อนก่อนอันนี้จุดเตาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน อ่ะเราหั่นเห็ดก่อนแล้วกันหั่นเห็ดปุ๊บก็หั่น อ่ะอย่างนี้แล้วกันอ่ะสี่ หั่นสี่ หั่นแบบง่ายๆจริงเขาต้องมีวิธีการหั่นแบบสวยๆงามๆเลยบีสั่งหั่นไม่เป็นเอาแบบง่ายๆมันจะกลายเป็นเห็ดป่นไปไหมนั่นนะฮะ อ่ะได้ละอ่ะ โมโมซั่วๆไป อ่ะได้แล้วเห็ด แล้วก็เอาเห็ด ใส่ไว้รอไว้ก่อน แล้วมาหั่นพริก หั่นไงดีอะอ่ะหั่นอย่างนี้แล้วกัน มีก็คมคมเหลือเกิน ดูมีดหั่นนี้อย่างกับ เอามีดมา เขาเรียกอะไรอะ มาแถมาอะไรอู้ได้กลิ่นพริก จะเผ็ดไหมเนี่ยบีหรุซังไม่กินเผ็ดนะแต่นี่พริกแดงมันไม่น่าเผ็ดมาก อืมพริกแดงฉานเชีย Red Chili เผ็ดดีก็รู้ เอาหัวไม่เอาทิ้งไป เหมือนเหมือนจะเผ็ดว่ะ เทคนิคการใช้มีดที่ทื่อนะ ก็คือกดให้มันแรงๆแค่นั้นแหละมันจะได้หั่นขาด กดไม่แรงมันก็หั่นไม่ขาด ที่รับมีดก็ไม่ได้รับเพราะไม่มีที่นี่ ต้องไปซื้อมาอ่ะได้รับพริก อ่ะแล้วก็เท เทใส่รวมกันไว้ก่อน กองรวมกันไว้ก่อนอ่ะ เหลือกระเทียมอยู่สี่เม็ดเนี่ยเดี๋ยวกระเทียมค่อยบีบเอา ไม่ต้องเดี๋ยวก็ได้อ่ะบีบเลยก็ได้อ่ะ อ่ะมีที่บีบก็คราวนี้บิวซังใช้ที่บีบกระเทียมแล้วอ่ะ ใส่ปุ๊บแล้วก็ นี่เลย บีบ ปรื๊ดมันก็จะออกมาอย่างนี้ ข้างล่างอืม แล้วก็ใส่ไปอีก บีบไปอีกบีบไปเรื่อยๆให้มันหมดทั้งสี่อัน อุ้ยไม่ได้สิจริงๆเขาต้องผัดกระเทียมก่อนใช่ไหม อ่ะงั้นงั้นที่สองอันที่เหลือไม่ผัด ไม่ไม่บีบแล้วกัน อ่ะใส่น้ำมันเข้าไป อืม ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็รอน้ำมันมันร้อนแป๊บนึง เอาเนื้อสักเท่าไหร่ดี สักครึ่งหนึ่งแล้วกันอะ ระหว่างนี้คิดว่า น้ำมันคง เริ่มร้อนละอ่ะ เดี๋ยวนะบีบบีบก่อนอ่ะ อืมบีบใส่ลงไปเลยนี่ โอ้ยหอมมาก อืม เห็นไหมนั่นน่ะ อ่ะ นี่บีบมันลงไปบีบไปให้หมด อ่ะเราก็ได้กระเทียม กระเทียมทอดละ รอสักครู่หนึ่งผัดให้มันหอมๆแป๊บหนึ่ง ให้มันเหลืองๆแป๊บหนึ่งก็ใช้ได้ระหว่างที่รอเราก็มา ล้างอะไรตรงนี้ก่อนล้างอะไรได้ก็ล้างล้างไปก่อน จะได้ไม่ไม่เยอะ หรือกระเทียมใกล้ๆไหม้ละ อ่ะล้างไม่เสร็จล้างไม่เสร็จงั้นก็ ผัดกระเทียมต่อ อ่ะ พอ เริ่มเป็นน้ำตาลน้ำตาลกลิ่นหอมอย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็ป้าบลงไปนี่อ่ะใส่ลงไปเลยให้หมดเลยนี่อ่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เนื้อลงไปด้วยอ่ะ จริงๆเขาต้องใส่เนื้อก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ใส่ไปมั่วๆอ่ะ เอากินแค่นี้แล้วกันอ่ะ ครึ่งหนึ่งพอ อุ้ยกลิ่นหอม แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง เอาแค่พอคลุกคลิก อุ้ยกลิ่นหอมเชียร์หอม หอมมาก หอมกระเทียม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสโดยใช้นี่เลย หาช้อนไม่เจอ อ่ะน้ำตาล อ่ะไม่หวานมากเอาสักครึ่งช้อนพอ อ่ะครึ่งช้อนอ่ะใส่ลงไป แล้วก็ น้ำปลา แค่นี้น้ำตาลน้ำปลาสองอย่างจบ อ่ะน้ำปลาช้อนหนึ่งอ่ะ อู้แล้วดูน่ากินอย่างยิ่ง แล้วจากนั้นเราก็ผัดผัดไปเรื่อยๆฮะ ให้พริกมัน อ่อนๆใช่ไหมให้เห็ดมันเริ่มอ่อนๆแล้วก็ให้เนื้อมันสุกแค่นี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วล่ะ อาหารกันตายของบีหรุซังอีกหนึ่งมื้อนี่ แช่ไว้ก่อนอ่ะระหว่างแช่ล้างจานต่อ อ่ะอีกอย่างนะอันนี้คือบีหรุซังหุงข้าวไว้นะแล้วแบบไม่ได้แบบว่าเป็นอุ่นทิพย์นะเพราะว่ามันมันจะเปลืองไฟใช่ไหมแล้วเดี๋ยวข้าวมันจะแข็งด้วย จริงเรื่องจริงอยู่เมืองนอกเนี่ยคือข้าวมันเย็นอยู่แล้วมันไม่ค่อยจะ อะไรนะขึ้นราหรือว่าบูดใช่ไหมแล้วก็แช่มันไว้ในหม้องั้นนะพอจะกินทีก็มาอุ่นที อ่ะระหว่างที่กำลังผัดไปใช่ไหมเราก็ เราก็อ่ะ ตักข้าวมา จะกินเท่าไหร่ก็ตักมา ตักข้าวมาก่อนนะ ตักข้าวเอาน้อยไป อ่ะพอเราได้ข้าวแล้วใช่ป่ะ เราก็เอาข้าวเข้าไปอุ่นไมโครเวฟระหว่างที่กำลังรอมันสุก อุ่นไปเลยสองนาที อ่ะแล้วเดี๋ยวข้าวสุกปุ๊บ อาหารก็สุกพอดีเราก็กินได้พร้อมกันเลยไม่ต้องเสียเวลาเห็นไหม ระหว่างทำนู่นเราก็ทำนี่ได้ระหว่างทำนั่นเราก็ทำนู่นได้ ไม่เสียเวลาเลย เนื้ออัดอันนี้ออกแบบแรๆสักนิดนึงละอ่ะแต่พริกมันยังไม่แรเลย แต่มันน่ากินมากเลย อ่ะระหว่างนี้เราก็ปิดไฟได้เพื่อประหยัดไฟเพราะว่าเตามันก็จะยังร้อนอยู่อีกนาน แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วว่าน่าจะขึ้นได้แล้วนะ อ่ะขึ้นแล้วก็ได้อ่ะ เนื้อจะได้ไม่แข็งอ่ะแบบเนื้อประมาณแรๆนิดนึงให้แบบว่าละเลื่อละเลื่อด้วยน้ำสีแดงๆใช่ไหมดูสิ น่ากินขนาดไหนเนี่ย และแล้ว เนื้อผัดพริกแดงของบีหรุซังก็เสร็จลงเรียบร้อย น่ากินอาหารกันตาย ใช้ได้อีกหนึ่งมื้อ อ่ะเสร็จแล้วเรามาลองชิมกันดู นี่อันนี้คือ เนื้ออ่ะเดี๋ยว นี่นี่เนื้อนี่ ลองดูสิมันน่ากินขนาดไหนอ่ะดูในจานดูในจานอือหือช่างน่ากินอะไรเช่นนี้เนี่ยลองดูสิ อืมรสชาติใช้ได้ กินพริกด้วยโอ้ โอเค ไม่เผ็ดมากจนเกินไป พริกนี้เผ็ดกำลังดีแล้วก็รสชาติกลมกล่อมใช้ได้นึกออกแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีเนยใช่ไหมเอาเนยไปผัดแทนน้ำมันเนี่ยโอ้โหกลิ่นจะหอมมากเลยจะแบบเนื้อผัดเนยอย่างนี้เลยโอ้โหหอมจริงๆแต่ว่าดูซังไม่มีเนยก็เลยไม่ใช้เนย ทานกับน้ำส้มไม่ใช่น้ำส้มเป็นน้ำ tropical fruit อื้อหือ ชื่นใจมากอร่อยจริงเมนูนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งเมนูฝากไว้ด้วยใครที่เครื่องไม่ครบหรือว่าอะไรมีขยะในตู้เย็นก็เอาขยะขยะมา ผสมกันมั่วๆซั่วๆก็ได้เป็นอาหารกันตายอีกหนึ่งมื้อละในราคาที่ก็ไม่แพงแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ถึงสิบนาทีครั้งหน้าบีหรุซังจะทำอะไรติดตามตอนต่อไปครั้งนี้ไปกินก่อนละ